จากปรัชญาอาหารคือยาที่ดีที่สุดของมนุษย์ คณะนักวิทยาศาสตร์สหวิชาการได้วิจัยและพัฒนาพืชพันธุ์ธัญญาหารของเอเชีย เป็นผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพและความงามอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลาร่วม สามสิบสาม ปี และร่วมกับนักธุรกิจกำหนดช่องทางการจำหน่ายที่เหมาะสม จนเกิดเป็นอุตสาหกรรมครบวงจรของบริษัท เอเชียนไฟโตซูติคอลส์ จำกัดมหาชน แอปโก ผลิตภัณฑ์หลักที่เกิดขึ้นจากการวิจัยและพัฒนาอย่างครบวงจร ด้วยวิทยาการสากลทันสมัย และได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคอย่างเกินความคาดหมาย คือผลิตภัณฑ์ Operation บิม ซึ่งสามารถปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุล จนเกิดเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพอย่างครบถ้วน และผลิตภัณฑ์ซูเปอร์ไฮโซ ซึ่งกระชับสัดส่วนด้วยกระบวนการธรรมชาติที่ปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียง นอกจากนี้ องค์ประกอบหลักที่ใช้ในผลิตภัณฑ์ทั้งสองประเภท ยังได้รับการพัฒนาต่อ จนเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเสริมความงาม ดูแลผิวพรรณที่มีประสิทธิภาพสูง ผลิตภัณฑ์ Operation บิม ผลิตขึ้นโดยใช้สารสกัด จี เอ็ม วัน จากมังคุดเสริมประสิทธิภาพกับสารสกัดจากบัวบก งาดำ ฝรั่ง และถั่วเหลือง จนได้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่สามารถปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุล โดยบริษัทได้รับความร่วมมือทางวิชาการจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในการช่วยพิสูจน์กลไกการทำงานของผลิตภัณฑ์ ณ ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์ คณะเทคนิคการแพทย์ ผลจากการพิสูจน์ทำให้คณะนักวิจัยเข้าใจกลไกการทำงานของผลิตภัณฑ์ Operation บิม ตามหลักวิทยาการภูมิคุ้มกันสากล และสามารถใช้อธิบายได้ว่า เพราะเหตุใดผู้บริโภคจึงแก้ไขปัญหาการติดเชื้อรา แบคทีเรีย ไวรัส และมะเร็งได้ด้วยผลิตภัณฑ์นี้ นอกจากนี้ยังสามารถใช้เป็นพื้นฐานในการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นได้ในอนาคต ผลิตภัณฑ์ซูเปอร์ไฮโซผลิตขึ้นโดยใช้สารสกัดจากผลส้มกาซิเนีย ที่ใช้เสริมรสเปรี้ยวในอาหารชาวมุสลิมของไทย ทดสอบโดยศาสตราจารย์ทางโภชนาการของโรงพยาบาลชั้นนำของรัฐแล้วว่าสามารถใช้ลดไขมันส่วนเกินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปลอดภัย ไร้ผลข้างเคียง และจดทะเบียนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า กับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตำรับแรกของประเทศไทย จากความรู้เกี่ยวกับกลไกการออกฤทธิ์ของซูเปอร์ไฮโซ ทำให้นักวิจัยสามารถพัฒนาต่อจนเกิดเป็นครีม โลชั่นที่ใช้ทา นวด ลดสัดส่วนอย่างได้ผลชัดเจน โดยสามารถลดรอบเอวได้เฉลี่ย สองจุดห้า นิ้วใน หนึ่ง ชั่วโมง จนทำให้สถาบันเครื่องสำอางเดิมสแกนที่เลื่องชื่อของฝรั่งเศส รับรองประสิทธิภาพและยืนยันความปลอดภัยด้วยการทดสอบในอาสาสมัครจำนวนมาก ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางบำรุงผิวพรรณส่วนใหญ่ของบริษัท พัฒนาขึ้นโดยใช้องค์ประกอบ จี เอ็ม วัน ซึ่งคณะนักวิจัยสกัดได้เมื่อ สามสิบสาม ปีที่แล้ว และพบว่ามีคุณสมบัติ สี่ เอ คือ Antibacterial ต้านแบคทีเรีย Anti-inflammatory ต้านอาการอักเสบ Antioxidant ต้านอนุมูลอิสระ Anti-allergy ต้านอาการแพ้ ซึ่งผู้บริโภคสัมผัสได้จากการใช้ผลิตภัณฑ์รักษาสิว ลดจุดด่างดำ ลดริ้วรอย และถนอมผิวในรูปแบบต่างๆบริษัทเอเชียนไฟโตซูติคอลส์จำกัดมหาชน แอปโก มีทุนจดทะเบียน สองร้อย ล้านบาท ดำเนินธุรกิจการวิจัย การพัฒนา และการผลิตเครื่องสำอาง และจำหน่ายในทุกช่องทาง นอกจากในช่องทางธุรกิจเครือข่าย และมีบริษัทย่อย สอง บริษัท คือ หนึ่ง บริษัท Green Gold จำกัด จี จี ซึ่งทำการผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เกิดขึ้นจากการวิจัยพัฒนาของคณะนักวิทยาศาสตร์ของบริษัท ด้วยกระบวนการผลิต จี เอ็ม พี มาตรฐานสากล และจำหน่ายให้บริษัทผู้จัดจำหน่ายต่างประเทศ และผู้จัดจำหน่ายในประเทศทุกช่องทาง นอกจากในช่องทางธุรกิจเครือข่าย สอง บริษัท Asian Life จำกัด ซึ่งทำการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของ แอปโก้ และ จี จี ทั้งหมด โดยระบบธุรกิจเครือข่ายสีขาว ที่เน้นการแนะนำผลิตภัณฑ์คุณภาพให้กับผู้บริโภค และให้ค่าตอบแทนแก่นักธุรกิจอิสระด้วยความเที่ยงตรงโปร่งใส ด้วยโครงสร้างธุรกิจที่ครบวงจรดังกล่าว จึงเกิดอุตสาหกรรมยั่งยืนที่สร้างงานได้อย่างต่อเนื่องและมั่นคง และจากปณิธานของแอปโก้ในการดำเนินธุรกิจให้ถูกต้องตามหลักบรรษัทภิบาลตลอดมา แอปโก้จึงได้รับเลือกให้เป็นผู้ที่ได้รับรางวัลรัษฎากรพิพัฒน์ที่รัฐบาลมอบให้แก่บริษัทผู้เสียภาษีคุณภาพในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คณะกรรมการของแอปโก้ประกอบด้วย หนึ่ง คุณมาลีรัตน์ปลื้มจิตชม ประธานกรรมการและกรรมการตรวจสอบ สอง ศาสตราธิชาญไกรฤทธิ์บุญยเกียรติ กรรมการอิสระ สาม รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรากรสามโกเศศกรรมการอิสระและกรรมการตรวจสอบ สี่ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์พรายพลคุ้มทรัพย์ กรรมการอิสระและกรรมการตรวจสอบ ห้า คุณชินการสมลาภา กรรมการ หก คุณหญิงจำนงศรีหานเจนลักษณ์ กรรมการ เจ็ด ดรชิงชัยหานเจนลักษณ์ กรรมการ แปด รองศาสตราจารย์อรุณี วิริยะจิตรา กรรมการ เก้า ศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์ วิริยะจิตรา กรรมการผู้จัดการ โดยมีศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์ วิริยะจิตรา กรรมการผู้จัดการ เป็นผู้ร่วมกำหนดนโยบายกับคณะกรรมการ และร่วมดำเนินงานกับคณะกรรมการการตลาด คณะกรรมการวิจัยพัฒนา คณะกรรมการสร้างคุณค่าสังคม ธุรกิจของแอปโก้เป็นธุรกิจเชิงนวัตกรรม ซึ่งมีพื้นฐานจากการร่วมมือกับนักวิจัยในมหาวิทยาลัย และร่วมกับองค์การของรัฐ ในการสนับสนุนการวิจัยและพัฒนา ในปัจจุบัน นอกจากความร่วมมือที่ได้รับจากคณะเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้ว แอปโก้ยังได้มีความร่วมมือกับสถาบันของรัฐในโครงการอื่น ดังนี้ หนึ่ง ร่วมกับหน่วยมะเร็งวิทยา คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในโครงการวิจัยประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สูตรบิม ในผู้ป่วยมะเร็งที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาด้วยเคมีบำบัดมาตรฐาน โดยมีศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุมิตราทองประเสริฐเป็นผู้ดำเนินการ สอง ร่วมสนับสนุนทุนวิจัยกับสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชน แก่คณะนักวิจัย ศูนย์วิจัยพัฒนามังคุดไทย ในการยกระดับราคามังคุด ด้วยการพัฒนาสูตรน้ำมังคุดมาตรฐาน และทดสอบประสิทธิภาพสูตรมาตรฐานที่ได้ ในการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้มีปัญหากระเพาะลำไส้เรื้อรัง ข้อเข่าเสื่อมอักเสบ และมะเร็ง สาม ร่วมสนับสนุนทุนวิจัยกับสำนักงานกองทุนวิจัยแห่งชาติ แก่รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีรชัยพุทธวงศ์ในการพัฒนาเครื่องสกัดไกลโคไซด์จากบัวบกในระดับอุตสาหกรรมด้วยการจับก้อนด้วยไฟฟ้า ผลจากการดำเนินกิจกรรมของแอปโก้ทั้งหมดดังกล่าวข้างต้น ทำให้แอปโก้มีรายได้หลักที่มั่นคงอย่างต่อเนื่องจากกิจกรรมภายในประเทศ และมีรายได้รองจากธุรกิจการส่งออกไปต่างประเทศ การดำเนินการวิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้แอปโก้สามารถผลิตผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีศักยภาพสูงในการส่งออกไปต่างประเทศมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผลิตภัณฑ์ Operation บิม ที่ได้รับการพัฒนาด้วยวิทยาการภูมิคุ้มกันล่าสุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จนสามารถสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลในกลุ่มผู้บริโภคที่มีปัญหาสุขภาพได้อย่างกว้างขวาง แอปโก้จึงได้กำหนดแนวทางการขยายกิจการไปยังต่างประเทศ เพิ่มเติมจากที่ได้ดำเนินการอยู่แล้ว ด้วยการตั้งสำนักงานติดต่อและประสานงานการขาย สาม สำนักงาน คือ สำนักงานในสิงคโปร์ ในฮ่องกง และดูไบ แอปโก้เชื่อว่า ด้วยการชี้แนะ กำกับ และดูแลของคณะกรรมการบริษัท ที่เปี่ยมด้วยคุณวุฒิ วิสัยทัศน์ และประสบการณ์ จะเป็นกำลังสำคัญในการกำหนดทิศทาง และเร่งการเจริญเติบโตของบริษัท ด้วยการบริหารตามหลักบรรษัทภิบาล ในฐานะบริษัทหนึ่งที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ และด้วยการดำเนินการวิจัยพัฒนาศักยภาพของพืชพันธุ์ธัญญาหารเอเชีย โดยใช้วิทยาการสากลอันทันสมัยของนักวิจัยอย่างต่อเนื่อง จะทำให้อุตสาหกรรมของแอปโก้ นอกจากจะสร้างงานที่มั่นคง ยั่งยืนให้กับผู้ร่วมอุดมการณ์แล้ว ยังจะนำมาซึ่งนวัตกรรมการดูแลสุขภาพของมนุษยชาติให้ดียิ่งขึ้นได้อีกด้วย